เราสวดทำวัดเย็นกัน หลังสวดมนต์ หลังทำวัด อาภินหังปัจเจเวคขณะ ธรรมะที่ควร พิจารณาทุกๆวัน เรามีความ แก่เป็นธรรมดา จะล่วงพ้นความแก่ไปไม่ได้ เรามีความเจ็บไข้ เป็นธรรมดา จะล่วงพ้นจากความเจ็บไข้ไปไม่ได้ เรามีความตายเป็นธรรมดา จะล่วงพ้นจากความตายไปไม่ได้ เวลาคนป่วย ถ้าไม่มี หลักใจ เราจะทุกข์ทั้งกาย ทุกข์ทั้งใจ เวลาที่เราเจ็บไข้ได้ป่วย เล็กๆน้อยๆ นี่เป็นแบบฝึกหัด สำหรับนักปฏิบัติ เป็นโจทย์ง่ายๆก่อน วันที่เราจะตาย บางคนมีวิบาก นอนติดเตียง หลายๆเดือน บางคนก็มี โรคภัยไข้เจ็บเป็นโรคซึ่งมีทุกข์เวทนาทางกายมาก เจ็บปวด จนถึงวันตาย คนที่ไม่ได้เคยฝึกหัด เราต้องไปจมอยู่ ทุกข์อยู่ กับเวทนาทั้งทางกายและทางใจ เวลาสังเกตดูที่ทำให้เวลาที่เราฝึกหัดทำความเพียร ทำให้ฝึกให้เกิดความอดทนไว้ก่อน เรานั่ง หนึ่งชั่วโมงเราเจ็บปวด แล้วคนที่เขานอนติดเตียงหลายๆวันหลายเดือนบางคนนอนเป็นปี เขาก็เจ็บเหมือนเราเนี่ยเจ็บมากกว่า ไม่ใช่เราเจ็บเฉพาะท่าที่เรานั่ง ท่าไหนก็แล้วแต่ถ้าเราไม่ได้ขยับ ปวดทั้งนั้น นอนนิ่งๆขยับตัวไม่ไหวก็ปวดตัว และคนป่วยหนักๆนอนที่โรงพยาบาลปวดเมื่อยทุกคน แค่บางครั้งเราไปจับตัวหน่อยเขาก็รู้สึกว่าผ่อนคลายแล้วเพราะเขาเกิดเปิดปวดเมื่อยทั้งตัว ที่เรานั่งนานๆเพื่อเป็นแบบฝึกหัด เล็กๆน้อยๆก่อน ว่าถ้าเราเจ็บ เราจะเผชิญความเจ็บนั้นยังไง เวลาคนเจ็บปวดทางร่างกาย เราก็จะไปจมอยู่ในความเจ็บนั้น แต่สำหรับนักประพฤติปฏิบัติ เราสามารถหลบได้บางขณะ ถ้าคนที่มีสมาธิที่ ชำนาญ มีสมาธิที่แก่กล้า ท่านเหล่านั้นหลบเวทนาทางกายได้ เวทนาเกิดที่กายคือความทุกข์ ทุกขเวทนา เวทนามีทั้งความสุข เรียกว่าสุขเวทนา ทุกข์ก็เรียกว่าทุกขเวทนา เกิดความทุกข์ขึ้นมาทางกายตอนเราเจ็บไข้ได้ป่วย คนโดยมาก ก็ไปจมอยู่ในความเจ็บนั้น เป็นว่าเราเจ็บ เราอยากหายเจ็บก็ไม่หาย ต้องให้หมอมาช่วย ยาระงับปวด ให้เราหายเจ็บ หายทรมานจากความป่วยอันนั้น ความเจ็บร่างกายนั้น ซึ่งยานี้ก็ไม่ใช่ให้ผลทันที ฉีดปุ๊บเราจะรู้สึกดีทันที บางทีต้องใช้เวลา บางคนก็ไม่มีฐานะ ไม่อยู่ในวิสัยที่จะ ได้รับยานั้น อุบัติเหตุ บางครั้งเรากว่าหมอจะมา กว่าจะส่งโรงพยาบาล บางคนแขนขาดขาขาด จมทุกข์อยู่ในนั้น จะหลบยังไง ถ้าเราฝึกหัดมีสมาธิ เราสามารถหลบนั้นได้ ลองดูความเจ็บปวดเล็กๆน้อยๆ ลองฝึกหลบดู ถ้าเวลามีความเจ็บ ถ้าเราไปรู้สึกที่เจ็บนั้นอย่างเช่นนั่งนานๆ ปวดหลังบ้าง ปวดเข่าบ้าง เราเอาจิตเราไปจ่ออยู่ ไปรู้ที่ความเจ็บนั้นนะ ยิ่งเจ็บมากขึ้น เพราะเราไปจดจ่อกับสิ่งนั้นเหมือนแว่นขยาย กลายเป็นว่าเรามีความปวดมากขึ้นอีก นะ ถ้าใช้ความใช้สมาธิหลบคือเราเพิกเฉย อย่าไปให้ความสนใจ เราเอาจิตของเรามาจดจ่อในกรรมฐานที่เราทำ อย่างเช่นคนที่บริกรรมคำว่าพุทโธ เราก็มาท่องพุทโธ พุทโธที่จิตเรา นะ ลมหายใจเข้าออก เราก็รู้ลมหายใจ รู้เฉพาะลมเข้าลมออก อย่าส่งจิตเราไปที่ความเจ็บนั้น เพราะถ้าส่งจิตไปที่ความเจ็บ ความเจ็บมันจะมากขึ้น นะ ถ้าเรามี สติที่จดจ่อในกรรมฐาน จนไม่ส่งกระแสจิตไปที่ความเจ็บปวดนั้น เราจะรับรู้ความเจ็บปวดน้อยลงไปเรื่อยๆ ความเจ็บปวดนั้นมีอยู่ตามธรรมชาติ ร่างกายเกิดการบาดเจ็บย่อมเจ็บปวด แต่เรารับรู้น้อยลง นะจนคนที่มีสมาธิเขาไม่ส่งกระแสออกมาเลย หดกลับเข้าไปหมดที่จิตตัวเอง ไม่รับรู้ความรู้สึกทางกายอันนี้เวทนาทุกขเวทนาทางกายก็ดับไปเลย นะของนั้นมีอยู่ ไม่ใช่ไม่มีแต่จิตไม่ได้สนใจจนจิตรวมกระแสจิตเข้าไปไม่ส่งกระแสออกมารับรู้ นะเราก็พอพักได้ระดับหนึ่งแล้วแต่กำลังสมาธิของแต่ละคน บางคนก็อยู่ได้เป็นชั่วโมงชั่วโมงคลายออกมาแล้วรับรู้เขามีความเจ็บใหม่ก็พอหลบได้ คนที่ยังไม่มีสมาธิ อย่างน้อยเราก็พอหลบได้บางขณะ เราพุทโธแรงๆสิบนาทีห้านาที ไม่ส่งไปที่ความเจ็บนั้นเราก็รู้สึกผ่อนคลายไปห้านาทีสิบนาที นะแม้ไม่ได้ระงับดับ ทั้งหมดก็พออยู่ได้บ้างดีกว่ารับทุกขเวทนานั้น ร้อยเปอร์เซ็นต์ รับเต็มๆอันนี้เป็นการหลบก่อน ถ้ายิ่งคนชำนาญสมาธิเข้าสมาธิได้รวดเร็วท่านเหล่านั้นก็ไม่เดือดร้อนหนัก นะทุกข์ทรมานทางกายมากๆหากไม่มีอยู่มียาไม่มีคนรักษาเขายังพออยู่ได้ นะด้วยการหลบเข้าไปที่จิตตัวเอง คนที่มีสมาธิไปอยู่ในจิต กำลังสมาธิของตัวเองหลบเข้าไปไม่ออกมารับรู้ อันนี้เป็นเบื้องต้น ดีกว่านั้นขึ้นไป อันนี้เป็นการหลบ ถ้าฝึกเก่งกว่านั้นขึ้นไป นะเป็นภาคปัญญา การหลบด้วยสมาธินี้ไม่มีเหตุผล คือเราไม่สนใจเราเพิกเฉยต่อทุกขเวทนานั้นเท่านั้นเอง แต่ถ้าดีกว่านั้นคือเราใช้จิตที่มีสมาธิที่ตั้งมั่นชำนาญแล้วเข้าไปค้นเลยว่าเวทนานั้นคืออะไร การหลบแบบสมาธิไม่มีเหตุผลในการปล่อยวางเพียงแต่เปลี่ยนอารมณ์ แต่การที่ปล่อยด้วยปัญญาคือเข้าใจเหตุผล เข้าใจแจ่มแจ้ง แล้วปล่อยวางกลับไปสู่สมาธิ คนที่มีสมาธิตั้งมั่นแล้วลงไปดูจะเข้าใจ นะ ความทุกข์นั้นก็เป็นส่วนหนึ่งต่างหาก จิตดวงผู้รู้ที่คนลงไปดูความเจ็บก็เป็นส่วนหนึ่ง ร่างกายก็แยกเป็นส่วนหนึ่ง ทุกขเวทนาเหล่านี้เนี่ยเกิดขึ้นมาเต็มที่ก็ค่อยคลายออก แล้วก็จางไปแล้วก็เกิดขึ้นมาใหม่มันเปลี่ยนแปลงไป นะเป็นตามธรรมชาติเท่านั้นเองนะที่วุ่นคือจิตดวงนี้เขาไปหลงยึด ว่าทุกเวทนาเป็นของเรา เขาเป็นทุกข์ตามธาตุตามขันธ์ธรรมชาติเท่านั้นเอง นะเกิดเกิดดับดับเดี๋ยวมันก็เกิดเดี๋ยวมันก็ดับ เดี๋ยวเจ็บเต็มที่แล้วก็คลายลงมานะเปลี่ยนแปลงเป็นธรรมชาติแต่เราไปยึดมาว่าตัวนี้เป็นของเรานั่นคือธรรมชาติสิ่งหนึ่งซึ่งไม่มีเจ้าของ นะจิตก็เป็นจิตกายเป็นกายเวทนาเป็นเวทนาต่างคนต่างอยู่ต่างคนต่างจริง นะไม่เข้าไปยึดเข้ามาอยู่ในจิตเราว่าเราเป็นเจ้าของเวทนานั้น นะสิ่งนั้นปรากฏอยู่ เวทนานั้นไม่ได้ดับไปแต่มันก็ไม่ใช่เรานะเป็นปรากฏการณ์สิ่งหนึ่งนะซึ่งไม่มีใครไปครอบครองไม่มีใครเป็นเจ้าของเวทนานั้นเพราะเข้าใจความเป็นจริง นะเดี๋ยวมันเกิดมันก็ดับไป มันมีวิบากก็เลยเกิดขึ้นมาให้เกิดสิ่งนี้ขึ้นมานะเราไม่ได้เข้าไปครอบครองสิ่งนั้น นะสักแต่ว่ารู้แล้วก็ปล่อยไปแล้วกลับไปสู่สมาธิใหม่เพราะจิตดวงนี้เข้าใจ ว่าเป็นธรรมชาติแล้วเราเข้าไปหลงยึดมั่นถือมั่นเองอันนี้เป็นภาคปัญญาปล่อยแบบ เข้าใจแล้วปล่อยวางเข้าไปสู่ความสงบความสมาธิที่ตั้งมั่นของตนแต่เข้าไปโดยที่รู้ว่าเราปล่อยเพราะอะไร เข้าใจธรรมชาติของเวทนานั้น คนที่ปล่อยด้วยปัญญานี่ส่วนมากต้องมีสมาธิที่แก่กล้า การปล่อยวางเวทนาคนที่ไม่มีสมาธินะย่อมแยกไม่ได้ แยกกับเวทนาอย่างชัดเจนไม่ได้เห็นไตรลักษณ์ไม่เห็นแล้วแต่วางไม่ได้เพราะกำลังมันไม่พอต้องมีสมาธิที่หนุน นะเราฝึกหัดเอาถ้ายังไม่มีสมาธิก็ระดับสติของเราพยายามอยู่ในกรรมฐานที่เราฝึกหัด อย่าส่งกระแสไปที่เวทนานั้น อันนี้เป็นเบื้องต้นอันนี้เรื่องปล่อยเรื่องเวทนาทางกาย เวทนาทางใจก็คือความสุขความทุกข์ทางใจ ที่เรามาฝึกหัดทั้งหมดเพื่อปล่อยวางความทุกข์ทางใจ นะถ้าเราเข้าใจความเป็นจริง อาการที่อยากหายป่วย นั่นนะคือต้นเหตุ อยากให้หายป่วย มันหายได้ตามใจอยากไหม ถ้ามีเหตุให้หายก็หาย ไม่มีเหตุให้ไม่ไม่มีเหตุให้หายมันก็ไม่หายหรอก บางคนมีวิบากคนนี้เป็นอะไรตาย คนนี้เป็นมะเร็งตาย นะคนนี้เป็นโรคหัวใจคนนี้เป็นโรคกระดูกคนนี้เป็นโรคสมองคนนี้เป็นโรค สารพัดที่จะเป็น นะสิ่งเหล่านี้คนทั่วๆไปเมื่อเกิดโรคภัยไข้เจ็บก็อยากจะหาย พระพุทธเจ้าตรัสเนี่ย ตรัสสอนเรามีความเจ็บไข้เป็นธรรมดา ล่วงพ้นจากความเจ็บไข้ไปไม่ได้ นะพระพุทธเจ้าก็ประชวร พระสาวกก็ป่วยนะทุกคนที่เกิดมามีโรคภัยไข้เจ็บเจ็บไข้ได้ป่วยเป็นธรรมดาแต่สิ่งหนึ่งบางคนสังเกตทำไมบางคนป่วยแล้วเขาไม่ทุกข์ใจ บางคนป่วยเขาห่วงกลัวทุกข์ใจนะถ้าเราเข้าใจว่าเป็นเรื่องธรรมดาใครๆก็ป่วย นะถ้าเรารู้เท่าทันว่าเรื่องธรรมดาเราก็รู้จักปล่อยวาง อาการที่อยากหายป่วยนะคือสมุทัยต้นเหตุแห่งความทุกข์ แต่การที่เราไม่กลัวความเจ็บไข้ได้ป่วยนะไม่ใช่ว่าไม่รักษา เราก็รักษาตามอาการรักษาตามสภาพ รักษาได้ก็ดี รักษาไม่ได้ก็ไม่เป็นไรก็ปล่อยไปทำธรรมชาตินั้น ถ้ารักษาหายทุกโรคนะคงไม่มีใครเจ็บไข้ได้ป่วยแล้วตายหรอกเพราะเป็นเรื่องปกติหายก็มีไม่หายก็มี เราก็มีหน้าที่แค่พาร่างกายนี้รักษาร่างกายนี้ไป หายก็ได้ไม่หายก็ได้ ความเหล่านี้ก็จะได้ไม่ได้ทุกข์ใจ บางครั้งเรายังมีความยึดมั่นถือมั่นในร่างกายอยู่ ก็ไปห่วงไปปรุงแต่งขึ้นมาเราก็เลยต้องมีสติรู้เท่าทันความคิดบ่อยๆนะบางคนไม่ใช่ห่วงเราเอาเราตายไม่เป็นไรแต่ห่วงครอบครัว นะความห่วงต่างๆเหล่านี้ถึงบอกเวลาหมดลมหายใจไปห่วงแค่ไหนก็ช่วยอะไรไม่ได้ทำอะไรไม่ได้ ทุกคนต้องใช้บุญใช้ทานศีลภาวนาของตัวเองเพื่อตัวเองเท่านั้น นะไปแบ่งปันกันตรงนั้นก็ไม่ได้แล้ว ทุกคนเราก็พากันทำทานรักษาศีลเจริญจิตตภาวนาแล้วเราก็ไม่ต้องห่วงใครเพราะห่วงไปเราก็ช่วยอะไรไม่ได้นะหมดลมหายใจไปก็ดูแลกันไม่ได้ แต่ละคนก็ต้องทำตามหน้าที่ของตัวเอง ชักชวนกันทำความดีด้วยกันให้ทุกคนมีเป็นที่พึ่งของตน นะถึงจุดที่สุดแล้ว ก็มี ตนนี่แหละคือกรรมการกระทำของตนและเป็นที่พึ่งของตัวเอง คนอื่นช่วยก็ประเดี๋ยวประดาว ช่วยไม่ได้ตลอดไป มีแต่จิตของเราเท่านั้นนะที่จะเป็นตัวพาเราไป จะไปสู่สุคติก็จิตดวงนี้ ไปทุคติก็จิตดวงนี้เราต้องรีบขวนขวายเอาเจ็บไข้ได้ป่วยเล็กๆน้อยๆดีนะเป็นแบบฝึกหัดอย่างดีดูว่าเราเป็นยังไงเราปล่อยวางสิ่งนี้ได้ไหม ลองบางคนไม่ได้ทุกข์ เกิดจากเจ็บไข้ได้ป่วยนะตอนที่เราร่างกายแข็งแรงอยากได้แบบอยากได้แบบฝึกหัด เราก็ใช้การเดินนานๆนั่งนานๆ ดูเวลาทุกขเวทนาทางกายเกิดขึ้นมาเราจะปล่อยวางยังไง นะสมัยก่อนที่ฝึกหัด นะก็ใช้การนั่งนานๆเอา ดูว่าทุกเวทนาปรากฏขึ้นมาใจเราเดือดร้อนไหม นะนั่งไปเรื่อยๆแรกๆก็นั่งขาขวาทับขาซ้ายธรรมดา เวทนาเกิดช้า นะก็เลยไปนั่งขัดสมาธิเพชร เอาซ้ายทับขวาเอาขวาทับซ้ายอีกทีหนึ่งทับสองชั้นให้เกิดทุกเวทนาทางกายเร็วขึ้น นะทุก ตลอดทับธรรมดาบางครั้งหนึ่งชั่วโมงเวทนาเพิ่งมานะไปขัดสมาธิเพชรบางทีครึ่งชั่วโมงเวทนาก็มาแล้ว นะถ้าจิตเราสุขสงบไม่ไม่ปรากฏอะไร นะบางครั้ง กายเบาจิตเบาผ่านไปหลายๆชั่วโมงก็ไม่รู้สึกว่ามีเวทนาปรากฏ นะบางครั้งเวทนาปรากฏขึ้นมาเราจะได้พิจารณาได้นะดูว่าเป็นยังไงเกิดเวทนานั่งไปหนึ่งชั่วโมงสองชั่วโมงสามสี่ห้าหกเจ็ดชั่วโมง นะดูเวทนามันเกิดขึ้นมาใจเราเป็นยังไงเราปล่อยวางได้ไหมนะเราอยากได้แบบฝึกหัด อยากรู้ว่าเวลาตายความทุกขเวทนามาแบบไหนเราจะปล่อยวางยังไงเราปล่อยวางได้จริงไหมนะถ้าเราคิดมโนเอาเอง วางให้อยู่ในมือแพทย์ช่วยนะบางครั้งเราไม่มีโอกาส เห็นบางครั้งเกิดอุบัติเหตุ นะเราเห็นดูตึกถล่ม แพทย์ไปช่วยเหลืออะไรไม่ได้หรอกแต่อยู่ซากตึกนั่นนะจะทำยังไงหรืออุบัติเหตุตามท้องถนน นะเกิดขึ้นมาทันทีอาจจะเสียชีวิตตรงนั้นก็ได้ แล้วเราจะทำยังไงเกิดความทุกขเวทนาแบบนี้ขึ้นมา คนใจผ่องใสไปสุคติ ใจเศร้าหมองไปทุคติแล้วเราเจ็บปวดขนาดนั้นเราจะไปสุคติได้ยังไงนั้นเป็นแบบฝึกหัดที่เราต้องลองดู เราจะไปลองวัดดวงเอาตอนสุดท้ายมันคงไม่ได้ เราฝึกหัดตอนมีชีวิตอยู่ ที่พระเราที่เราสอนคนอื่นว่าแบบฝึกแบบสบายๆก็ใช่ เหมือนเด็กน้อยเราฝึกใหม่ๆนะฝึกไปสักพักหนึ่งต่อเนื่องเราก็ให้รู้จัก สู้ตัวเวทนานี่ดู ดูว่าเป็นยังไงเราปล่อยวางได้จริงไหมเจ็บแล้วลองทนไปนิดนึงก่อนดูว่าเราเข้าสมาธิแล้วเราปล่อยวางได้ไหม คนที่มีสมาธิที่ตั้งมั่นแล้วลองมาค้นดู ว่าความเป็นจริงคืออะไรเวทนานั้นนะให้มีแบบฝึกหัดทำต่อเนื่องไป ใช้การเดินนานๆนั่งนานๆหรือว่าเจ็บไข้ได้ป่วยเราก็ลองพินิจพิจารณาดู ลองหลบดูซิดูว่าเราเดือดร้อนไหม กายเราผ่อนคลายอยู่กับสิ่งความเจ็บความปวดนั้นได้ไหม ใจเราเดือดร้อนกับสิ่งที่มันปรากฏขึ้นไหมนี่เป็นแบบฝึกหัดตลอดนะไม่ใช่เราฝึกหัดเจริญสติสมาธิเฉยๆเอามาใช้ได้ตลอดเวลา อะไรเกิดขึ้นมาในกายในใจเรามีสติเข้าไปรู้มีสมาธิที่ตั้งมั่นแล้วค้นคว้าและรู้จักปล่อยวางนะที่สุดของธรรมะคือการหัดปล่อยวาง ปล่อยวางอย่างมีเหตุผลเพราะเข้าใจทุกสิ่งทุกอย่างคือไตรลักษณ์อนิจจังไม่เที่ยง นะทุกขังก็อยู่สภาพเดิมไม่ได้อนัตตาคือบังคับบัญชาไม่ได้ถึงเรียกว่าไม่ใช่ตัวตนของเรานะเข้าใจความเป็นจริงจิตดวงนั้นต้องจำนนต่อเหตุผลเนี่ยแล้วเกิดการปล่อยวางได้นะฝึกหัดไปแล้วทุกๆคนก็มีความเจริญในทางธรรม